สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ สวัสดีทั้ง เอฟ ซี เก่าแล้วก็ เอฟ ซี ใหม่เนาะอ่าเช่นเคยนะคะ วันนี้น้องหวึงก็มีแนวทางอ่าหวยลาวนะคะห้าลาวเนาะลาวสตาร์ลาวสตาร์ vip ลาว vip ลาวสามัคคีแล้วก็ลาวสามัคคี vip มาแบ่งปันนะคะ ของวันที่สิบห้าน้องหวึงก็ไม่ได้ลงให้เนาะพี่น้องจ๋าก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านด้วยนะคะ อ่าส่วนสำหรับของวันที่วันที่สิบสี่เนาะ อ่าตารางมาแตกสามตัวสองชุดนะคะพี่น้องจ๋าแล้วก็เข้าตารางอีกสามคู่นะคะอ่าแต่ว่าน้องหวึงลืมเอาใบมาจากที่ทำงานนะคะพี่น้องจ๋า อ่ามาดูมาดูกันต่อของวันที่สิบหกนะคะ อ่าวันที่สิบหกก่อนไปรับชมนะคะเราก็มาฟังคำเตือนกันนะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชคไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดเด็กต่ำกว่าสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แนวทางตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะพี่น้องจ๋าปะปนกันไปเนาะ อ่าเพราะว่าน้องหวึงเองก็ไม่รู้นะคะว่าจะมาตัวไหนออกตัวไหนนะคะ คำนวณไปตามสูตรแล้วก็อยากนำมาแบ่งปันพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ อันนี้น้องหวึงก็ลองปรับสูตรใหม่เนาะพี่น้องจ๋า อ่ะมาดูกันนะคะตัวเด่น อ่าสำหรับตัวเด่นน้องหวึงก็จะมีสี่กับแปดนะคะ อ่าวิ่งรูดที่สี่นะคะถ้าใครชอบสี่หรือถ้าใครชอบแปดก็สามารถนำแปดไปวิ่งไปรูดได้นะคะ อ่าสำหรับตารางก็จะมีห้า สาม แปด สี่ ศูนย์ เก้านะคะ อ่าส่วนตัวเจาะเนาะ ตัวเจาะก็จะมีสี่ศูนย์ สี่สอง เก้าแปด หกเจ็ด สามสอง หกสอง ห้าหก แปดสามนะคะพี่น้องจ๋าเปลี่ยนปากกาก่อน สีไม่เข้ม อ่าสำหรับชุดกันนะคะ ชุดกันก็จะมีเจ็ดสอง หนึ่งสาม ห้าหนึ่ง สี่เจ็ดนะคะพี่น้องจ๋า อ่าถ้าชื่นชอบก็สามารถตามได้เนาะถ้าไม่ชอบก็ผ่านได้นะคะอันนี้รวมทั้งห้าลาวนะคะ อ่ามาดูตัวที่น้องหวึงชอบนะคะพี่น้องจ๋าสำหรับตัวที่ชอบเนาะ ถ้าใครไม่ชอบจับในตารางนะคะพี่น้องจ๋าไม่ชอบตัวที่น้องหวึงจับคู่ให้ จับในตารางกำลังวันนะคะทั้งสามตัวแล้วก็สองตัวหรือใครจะนำไปวิ่งไปรูดได้นะคะ อ่าสำหรับตัวที่ชอบก็คือสี่สิบเนาะสี่สิบตรงนี้ก็มีตารางก็มีนะคะ อ่าเก้าแปดตรงนี้ก็มีตารางก็มีก็มีเช่นกันนะคะอ่าบางตัวน้องหวึงก็ไม่ได้จับออกมาทุกตัวเนาะห้าสิบน้องหวึงก็ไม่ได้จับมา อ่าถ้าชอบก็สามารถจับมาได้นะคะ หกสอง แปดสามนะคะ อ่าแล้วก็ชุดกันเนาะชุดกันน้องหวึงชอบเจ็ดสอง ห้าหนึ่งนะคะ จดไว้แคปไว้นะคะพี่น้องจ๋าย้ำนะคะว่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นเนาะอ่าแนวทางก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะพี่น้องจ๋าปะปนกันไปนะคะ ก่อนออกไปน้องหวึงก็ขอกำลังใจเช่นเคยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะพี่น้องจ๋าจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเวลาน้องหวึงลงเนาะ สุดท้ายนี้ก็ขอให้พี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะมีโชคมีลาภกันทุกคนเนาะเงินทองไหลมาเทมาขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกท่านนะคะไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ